ศีลและธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็น สำหรับชีวิตคนในระดับพื้นฐานก็จำเป็นระดับสูงจนถึงระดับสูงสุด ก็ต้องมีธรรมะ มีศีลมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ เครื่องอาศัย คู่กันกลับไปกับชีวิตหรือการดำรงชีวิตไม่ว่าอยู่ในเพศใด สถานะใดสังคมใดถ้าขาดศีลขาดธรรมคนก็ไม่มีความสุขทันที ไม่ว่าจะไปอยู่ในที่ใดๆอยู่ในที่ไหนๆ อยู่ในสังคมก็ต้องมีศีล ว่าสังคมไม่ใช่สังคมแต่มนุษย์สังคมกับสัตว์ก็ต้องมีศีล อยู่กับตัวเองก็ต้องมีสมาธิ ว่าอยู่ ร่วมกันกับคนอื่น ก็ระวัง ถ้าอยู่คนเดียวก็ระวังความคิดเผื่ออยู่ร่วมมิตรก็ระวังวาจาว่าไว้ ก็คือให้มีศีลเนี่ยเมื่ออยู่ร่วมมิตรมีศีล ระวังกายระวังวาจา เมื่ออยู่ร่วมกัน มันถึงจะไม่กระทบกระทั่ง อยู่คนเดียวก็ได้ระวังความคิดเห็นไหมล่ะมันได้ระวังตลอดนั่นนะแล้วอยู่ร่วมกับมิตรก็ระวังวาจาระวังกายระวังวาจา เมื่ออยู่ร่วมกับคนอื่นอยู่กับสังคมมันถึงว่ามีศีลมีสมาธิจำเป็นต้องมีพื้นฐานก็จำเป็นต้องมี สูงขึ้นไปกว่านั้นก็จำเป็นต้องมี มันจำเป็น มันไม่ใช่สิ่งไม่จำเป็นนะมันจำเป็นมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิต ไม่มีไม่ได้ ต้องมี นี่พวกเราถึงได้มาฝึกมานั่งสมาธิภาวนาเพื่อได้ระวังความคิด มาระวังความคิด คิดอะไรที่มันควรคิดคิดได้คิดไม่ได้พูดได้พูดไม่ได้ทำได้ทำไม่ได้ นี่แหละ อย่าคิดอย่างนั้นจงคิดอย่างนี้มาระวังความคิดมานั่งสมาธิมาระวังความคิด คิดอย่างไรให้มันดี คิดอย่างไรทำให้เกิดความสุขทำคิดอย่างไรทำให้เกิดความทุกข์ ฝึก มาฝึกกายฝึกวาจาฝึกใจ นั่งสมาธินั่งตั้งกายตรง มือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรงเหมือนพระพุทธรูปนั่ง นั่งตั้งกายให้ตรง มือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรง ดำรงสติไว้เฉพาะข้างหน้าปัจจุบันวินาทีนี้ จัดระเบียบร่างกายคือมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรง จัดระเบียบของจิต ดำรงสติไว้เฉพาะข้างหน้าปัจจุบันให้เป็นปัจจุบัน อย่าเผลอเป็นวินาทีนี้เท่านั้น ตั้งสติอย่าเผลอ มือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรง หลับตานอกลืมตาในเหลือบตามาตรวจดูกายหัวตัวแขนขามือเท้า ไม่ตรงจัดให้มันตรงไม่ดีจัดให้มันดีหัวตรงหรือยังตัวตรงหรือยังแขนขาเข้าที่เข้าทางหรือยัง มือเท้าเข้าที่เข้าทางยังถ้าไม่เข้าที่เข้าทางก็จัดใหม่จัดให้มันสบาย ไม่ดีจัดให้มันดีไม่สบายจัดให้มันสบาย ตรวจขึ้นตรวจลงช้าๆตรวจดู หลับตานอกลืมตาใน เหลือบตามาเพ่งที่ลมหายใจเข้าออก ตาที่หลับแล้วเพ่งไว้ที่ลมลมมันอยู่ที่ใด นั่น มันเพ่งไว้ที่ลมหายใจ จ่ออยู่ที่ลมหายใจอยู่ที่ปลายจมูกที่ชานจมูกมันหายใจเข้ามันสัมผัสเย็นๆ หายใจออกสัมผัสเย็นๆหายใจเข้าเย็นๆหายใจออกเย็นๆหายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ดูอยู่ที่ลม จับไว้ที่ลม เอาทิ้งไว้อย่างอื่นทิ้งหน้าที่การงาน ทุกอย่างทิ้งไว้หมด คนสัตว์สิ่งของหน้าที่การงานเลยทิ้งหมด ไม่เอาอะไรเอาแต่ลมหายใจอย่างเดียวจ้องที่ลมอย่างเดียวอย่าให้ไปที่อื่น เอาตาที่หลับแล้วเดี๋ยวเราเพ่งไว้ที่ลม อย่าเพ่งไปทางอื่นเพ่งที่ลมอย่างเดียว จ่ออยู่ที่ลมอย่างเดียวเท่านั้น อย่าอย่าไปที่อื่นอย่าเพ่งที่อื่น ต้นลมกลางลมปลายลมสุดลมหายใจเข้า หายใจออกต้นลมกลางลมปลายลมสุดลมหายใจออก จ้องอยู่นั่นแหละจ่ออยู่ที่ลมหายใจเข้ารู้ ออกก็รู้ รู้ทุกเวลารู้ทุกนาทีรู้ทุกวินาทีรู้ทุกเสี้ยววินาทีรู้ทุกเสี้ยวของเสี้ยววินาที อย่าเพ่งไปที่อื่นอย่าเผลอ ถ้าเผลอมันจะเพ่งไปที่อื่น คุมมันไว้ คุมใครคุมผู้เพ่งนี่แหละลมไม่ต้องคุมมันหรอก ลมเป็นของธรรมชาติ มันหายใจอยู่กันรู้ก็หายใจไม่รู้ก็หายชอบไม่ชอบก็หายใจไม่ต้องไป จัดการมันลมจัดการแต่ผู้เพ่งลมนี่ว่า อย่าเพ่งไปที่อื่น ถ้ามันไปก็เอาขึ้นมามันไปแวบเดียวมันหนีมันก็หนีไป แวบเอาไปแล้วไม่รู้ลักหนีไปเบื่อเลยไม่รู้มันตายแล้วจากตรงนี้ไปเกิดใหม่แล้ว ก็เอาคืนมาอีก เดี๋ยวมันก็ตายอีกแวบเอาคืนมาอีก เดี๋ยวมันก็ตายอีกก็เอาคืนไปอีก ให้รู้เท่าทันมัน เห็นมันมันไปก็เห็นมัน มันมาก็เห็นมัน เอามาใหม่มาเพ่งตรงนี้ใหม่มันไปอีกก็รู้เลยว่าสติ ถ้ารู้ไม่เท่าทันเรียกว่าขาดสติ สติมันขาด ว่ายังไงกับผู้คุมตายผู้คุมลับ ผู้คุมหลับมันลักหนีแล้วที่นักโทษลักหนีเนี่ยแหละ วิญญาณมันลักหนีจากสังขารเนี่ยสังขารคือผู้ควบคุม สตินั่นแหละคือสังขารผู้ควบคุมนี่แหละวิญญาณก็ลักหนีเลย นี่เราจะเห็นสังขารกับวิญญาณมันทำงาน เดี๋ยวแวบไปเลย สังขารคุมไปแน่จะไป วิญญาณก็แวบหนีไปเห็นด้วยวิญญาณกับสังขารคนละอย่างนะ สังขารก็จิตนั่นแหละวิญญาณก็จิตนั่นแหละแต่มาทำหน้าที่คนละอย่าง วิญญาณเนี่ยทำหน้าที่ เอาแต่มันอยากไปแวบพุทธแวบพี่ ส่วนสังขารนี่ผู้ควบคุมคุมอย่างนี้นะให้อยู่ตรงนี้นะให้อยู่ตรงนั้นนะ มันจะเห็นสองอย่างเลยนะดิ เห็นผู้ควบคุม กับ วิญญาณที่ถูกควบคุม แล้วก็เห็นลมด้วยลมนะไม่ไม่ได้ถูกควบคุมอะไรลมเป็นของธรรมชาติ นี่แหละ มันมีอยู่อย่างนั้นนี่สามอย่างเลยดึง ลมสองผู้รู้ลมสามผู้ควบคุมผู้รู้ลม เห็นไหมเห็นสามเลยนะ จากสอง หนึ่งผู้ควบคุมเขา กับผู้ที่แวบหนีบัดนี้เห็นสามแล้วเห็นลมด้วย ลมเรียกว่ารูปประขันธ์ วิญญาณแวบไปแวบมาวิญญาณขันธ์ ลมที่จ้องดูอยู่เรียกว่ารูปขันธ์ ตัวแวบหนีจากลมบ้างมาหาลมบ้างหนีไปจากลมบ้างวิญญาณขันธ์ ตัวที่มาควบคุมวิญญาณนี่ห้ามมึงหนีนะให้อยู่ตรงนี้นะ หนีก็เอาคืนมาเรียกว่าสังขารขันธ์ ฌานก็จะเป็น วิปัสสนาก็จะมีอยู่ด้วยด้วยด้วยกันนี่แหละ ถ้าสังเกตการว่ามีสามอย่างก็เป็นวิปัสสนา เห็นไหมดูอย่างเป็นวิปัสสนา ถ้าดูเฉยๆดูอยู่ที่ลมรู้จออยู่ซื่อเรียกว่า ฌานทำให้เป็นฌานก่อน ค่อยมาสังเกตการทีหลังมันอยู่ด้วยกันนี่แหละ คนเก่าแล้วก็เอา ทำสังเกตการไปด้วย ทำวิปัสสนาไปด้วย คนใหม่ก็ เพ่งให้มันนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ห้ามหนีซะก่อนให้มันเป็นฌานก่อนคนใหม่ ส่วนคนเก่าก็ สังเกตการเออจะได้เห็นขันธ์ไม่งั้นมันไม่รู้จักขันธ์สักทีนะ ขันธ์มันอยู่ที่ไหนนะวิญญาณขันธ์อยู่ตรงไหนนะไม่เห็น รูปขันธ์ วิญญาณขันธ์สังขารขันธ์ทำงานพร้อมกันอยู่ตรงนี้เลยแต่ก็ไม่พร้อมกันเห็นไหม มันก็ทำงานพร้อมกันแต่มันก็ไม่พร้อมกันอยู่นั่น สังเกตดีๆ คนเก่าแต่สังเกตดีๆคนใหม่ก็ทำให้มันเป็นนั่นเลยจะว่าขันธ์มัน ง่ายนะขันธ์นะ คนนึกว่ามันง่ายมันง่ายเหลือเนี่ย ถ้าไม่มีใครบอกนะ มันจะเป็นเหรือไม่มีใครสอนจะรู้เหรือขันธ์ ไม่รู้จักขันธ์นั่นน่ะ ถ้ามีผู้รู้มาบอกมันจะรู้จักได้ยังไงขันธ์ ไม่รู้เลย ขันธ์ห้า หรือว่าดูดีๆดูไปดูมานานเข้านานเข้า มันหนีก็เอาคืนมาที่ลมมันหนีก็เอาคืนมาที่ลมมันแวบหนีเพราะมันเคยมันอยากคิดอะไรก็เคยปล่อยให้มันคิดไม่เคยควบคุมเลยบาดนี้มานั่งควบคุมมันไม่นานนะเผลอแล้วผู้ควบคุมนี่ก็ดีปล่อยแล้วเผลอสติหลับไปแล้วผู้ควบคุม นักโทษก็หนีวิญญาณก็หนีแวบไปแล้วไม่รู้ไปแต่เมื่อไหร่รู้ตัวอีกทีเอาไปเร็วไหนล่ะตื่นขึ้นมามาโง่มาเงไปหามันเอาขึ้นมาอีก สังขารเลยเลยไปหาหาแล้วก็เอาคืนมาเพ่งที่ลมอีกนี่อยู่ตรงนี้ห้ามหนีอีกแหละ อยู่อย่างนั้นเลยนานเข้านานเข้า จนกว่ามันจะนิ่งลงนิ่งลงมานี่คุมกันไปคุมกันมาสู้กันไปสู้กันมาใครทดอดใครทนกว่าใครอึดกว่าคนนั้นก็อยู่ เนะ คนนั้นก็ชนะนะวิญญาณกับ สังขารนี่นะใครไม่อึดไม่ทน ยอมเพตายแอกแหลกยอมเพสังขารฝ่ายดีฝ่ายธรรมะก็หายไปเอาสังขารฝ่ายไม่ดีพาไปเลยบาทนี้ฝ่ายชั่วพาไปบาทนี้นะ กิเลสพาไปนิวรณ์พาไปไปหารักบ้างโกรธบ้างเกลียดบ้างกลัวบ้าง เป็นบ้าไปตามภาษามันนะ โกรธเกลียดเครียดชังหงุดหงิดรำคาญโมโหก็เป็นบ้าไปแล้วบาดนี้นะ ถ้าใครท้อถอยได้ไม่ได้นะต้องสู้จริง <laughs> คนจริงเท่านั้นถึงจะ สู้มันได้ไม่งั้นคนทั้งโลกนี้ก็เป็นหมดนะสิ เพราะมันไม่สู้ถ้าสู้ก็เป็นหมดทุกคนนี่แหละแต่ใครไม่สู้ใจมันถอดก่อน ทำไปทำมาเอ้ยช่างมันเถอะเว้ยจะคิดอะไรก็คิดปล่อยมันมันก็ไปเลยแบบ ต้องเอาให้มันอยู่จริงๆไม่ให้มันไป ไปก็คืนมาไปก็เอาคืนมาเอาอยู่นั่นแหละ ดึงกันอยู่นั่นสักเยอะกันไปสักเยอะกันมานานเข้านานเข้า มันสู้ ผู้ดึงไว้ดีไม่ไหวเดี๋ยวสู้สติไม่ไหวสติมันดี เนี่ยมันคุมอยู่ห้ามไปห้ามไปไปเอาคืนมามันก็อยู่แล้วสิเอาไปเอามาก็เพลินไปกับลมลมกับ วิญญาณเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันรูปกับวิญญาณ กลายเป็นรูปสมบูรณ์แบบอันนี้เราพูดว่ารูปปรากฏแล้วว่าอืมรูปปรากฏแล้ววิญญาณปรากฏแล้วสังขารปรากฏวิญญาณปรากฏรูปปรากฏ สัญญาปรากฏจำได้ว่านี่ลมหายใจเข้านี่ลมหายใจออกสัญญาขันธ์ มันก็จำได้นะลักษณะอย่างนี้ลมหายใจเข้าลักษณะลมหายใจออกลักษณะนี้จิตมันอยู่ที่ลมลักษณะนี้มันหนีจากลมแล้วอาศัยสัญญามันจำได้ ถ้ามีสัญญาใครจะมาจำ อาศัยสัญญาจำ จำลมได้ เดี๋ยว จำไปจำมามันก็นั่นเลยได้สี่ขันธ์นะสิบัด เหลือแต่เวทนาขันธ์พอมันสมบูรณ์แบบเป็นรูปอย่างสมบูรณ์แบบเพลินไปกับลมนั่นเลย พอเพลินไปกับลมขันธ์ที่ห้าก็ปรากฏ เมื่อรูปประขันธ์ปรากฏชัด เห็นลมชัดเจน จ้องอยู่กับลมชัดเจน เวทนาขันธ์ก็ปรากฏ กลายเป็นปราโมทย์เพลินไปกับลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าก็เพลินไป นานเข้านานเข้าปีติเวทนาอย่างหนึ่งเกิดอีกแล้ว ปีติเกิดเวทนาขันธ์เกิดอีกแล้วเปลี่ยนจากปราโมทย์กลายเป็นปีติ เนี่ยเมื่อจิตมันนิ่งมันแน่วมันนิ่งขึ้นกว่าเก่ากลายเป็นปีติกลายเป็นสุขกลายเป็นเอกัคคตาอุเบกขาคือเวทนา ทั้งนั้นเลยเวทนาขันธ์ทั้งนั้น รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดพร้อมกันที่นี่ฌานก็เกิดพร้อมกันที่นี่ นิ่งลงนิ่งลงมือชาตาแจ้งไปบ้าเลยขนลุกขนพองน้ำตาไหลกายโยกกายสั่นกายคลอนกายไหวกายเล็กกายใหญ่กายหนักกายเบากายหมุนเวทนาหนึ่งนะอดีต นานเข้าเวทนาหนึ่งปรากฏมือชาตาแจ้ง กายเบาจิตเบาโล่งโปร่งสบาย นานเข้านานเข้าเวทนาตัวหนึ่งเกิดอีกมือชาตาแจ้งตัวแข็งเหมือนตัวไม้เหมือนก้อนหินนั่งตัวตรงเป๊ะ นี่คือการเสวยเวทนาซึ่งเกิดขึ้นจากการทำฌานนั่นเองดูลมหายใจเข้าออกแต่มันจะเกิดปรากฏการต่างๆอาการต่างๆเวทนาต่างๆตามมา อย่างนี้ล่ะสิ ซึ่งทำเอาได้ อยากสุขได้อยากทุกข์ได้ทำเอาเลือกเอาทำเอา อยากให้เกิดปีติได้อยากให้เกิด เออสุขได้เกิดเอกัคคตาอุเบกขาได้อยากให้เกิดปราโมทย์ได้ ล้วนเตทำเอาทั้งนั้นเลย สร้างเอา เมื่อฉลาดเก่งชำนาญแล้ว จำได้มีสัญญาขันธ์จำได้แม่นแล้วว่าทำอย่างไรจะทำให้เกิดปาโมทย์ทำอย่างไรจะให้เกิดปีติทำอย่างไรจะให้เกิดสุข ทำอย่างไรจะให้เกิดเอกัคตาอุเบกขาก็ทำจิตที่ได้เอาได้เลยกายนั่งนิ่งนิ่ง ไม่ได้ทำอะไรวาจาก็ไม่ได้พูดอะไรแต่จิตทำเอาได้หมดเลยนั่งอยู่เฉยๆอย่างนี้ ก็สร้างปาโมทย์ได้สร้างปีติได้สร้างสุขได้สร้างเอกัคตาอุเบกขาได้ นั่งอยู่นิ่งๆอยู่อย่างนี้แหละสร้างความรักเกิดขึ้นก็ได้นึกถึงคนรักก็รัก สร้างความโกรธเกิดขึ้นก็ได้นึกถึงคนโกรธเกลียดเครียดชังกันก็โกรธขึ้นมาทันที เดี๋ยวนั่งอยู่เฉยๆอย่างนี้แหละไม่ได้ทำอะไรไม่ได้พูดอะไร ให้มันเกลียดสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ได้น่ารังเกียจเหลือเกินกิ้งกือไส้เดือนงูเงี้ยวเขี้ยวขอตุ๊กแก มันกลัวมันรังเกียจเขาเกลียดเขาได้เลยสิ่งบางอย่างแล้วก็เกลียดมัน เนี่ย คนสกปรก มันไม่สะอาดก็เกลียดขึ้นกันเลยเด้อรักโกรธเกลียดกลัวรังเกียจบ้างก็กลัวบ้างนึกถึงผี นั่งเฉยๆนึกถึงผีก็กลัวขึ้นมาก็ได้ ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้หมดให้เป็นอะไรก็ได้ให้สุขได้ให้ทุกข์ได้ นั่งอยู่เฉยๆนี่หาสุขก็ได้หาทุกข์ก็ได้ เห็นไหม มันเป็นอย่างนี้นะ นั่งเฉยๆหาสุขก็ได้หาทุกข์ก็ได้ อยากสุขก็สุขได้ อยากทุกข์ก็ทุกข์ได้ อยากสุขก็นึกเอาให้มันเป็นให้ฉลาดนึกถึงลมหายใจเข้าออก นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์ นึกถึงลมหายใจเข้า นึกถึงพระนิพพาน ได้บทเลยกสิณสิบอสุภะสิบ อนุสติสิบเลือก เอาอยากเป็นอย่างไรอยากเอาอะไรได้หมด เลือกเอา มันก็จะเกิดปาโมทย์ปีติสุขเอกัคตาอุเบกขา สิ่งเหล่านี้เกิด เพราะเราทำเอา จะว่ากฎแห่งกรรมคือการทำเอาได้ อยากเป็นอย่างไรทำเอาได้อยากสุขได้อยากทุกข์ได้ เราเลือกเองอย่าไปโทษคนอื่น ส่วนมากมีแต่ไปโทษเขา พอทุกข์มาโทษคนอื่น <laughs> พอสุขมา ก็ว่าตัวเองวิเศษว่าตัวเองดีพอทุกข์มาไปโทษในคนอื่น ตัวเองไม่ผิดสักทีนะ คน เวลาทุกข์มาโทษคนอื่นทันที เวลาปัญหามาทุกข์มาโทษคนอื่นเป็นเพราะคนนั้นเป็นเพราะคนนี้ เวลาสุขมาก็เออ ยกยอยกยอปอปั้นตัวเองว่าดีนั่นแหละ พอทุกข์มาก็โทษคนอื่นทันที ปัญหามาทุกข์มาโทษคนอื่น นี่แหละสำคัญเลย ไม่ได้คิดว่าเราทำเอาทั้งหมดเลยเราทำเอาได้นะ เพราะจิตนี่มันทำเอาได้เลยนะ การกระทำคำพูดที่จะผิดก็มีอยู่ดอกแต่ว่าวันหนึ่งก็ ไม่ได้ค่อยมีเท่าไหร่ การทำชั่วทางกายทางวาจาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เราก็มีบ้าง แต่มันเมื่อการทำชั่วทางจิตนะทำชั่วทางจิตนั้นมีได้ตลอดทุกวินาทีเลย ถ้าใครไม่ระมัดระวังไม่รู้จักว่าคิดอย่างนี้มันไม่ดีคิดอย่างนี้ดีคิดอย่างนี้ชั่วคิดอย่างนี้ดี คิดอย่างนี้ทำให้เกิดทุกข์คิดอย่างนี้ทำให้เกิดสุขถ้าโง่อยู่นะมันจะหาทุกข์มาใส่ตัวเองอยู่ตลอดเลยนะ จึงว่าให้ฉลาดฉลาดคิดดีที่บอกไว้ฉลาดคิดคิดถึงลมหายใจเข้าออก คิดถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์สิคิดอย่างนี้สิ คิดถึงพระนิพพานคิดถึงทานคิดถึงศีล คิดถึงความตายที่พระพุทธเจ้าให้คิดอยากคิดก็ได้ อยากเพ่งกสิณเอาก็ได้คิดถึงไฟก็เดี๋ยวเลยเพ่งเอาเลยก็ได้เพ่งไฟ เพ่งดินน้ำลมไฟ สีเขียวขาวเหลืองแดงอาโลกกสิณ อากาศกสิณ อสุภะสิบนึกถึง ซากผีเพ่งซากศพ ก็ได้เพ่งก็ได้นึกเอาก็ได้ เรียกว่าอสุภกรรมฐานอย่างนี้แหละ ถึงจะเกิดปาโมทย์เกิดปีติเกิดสุขเกิดเอกัคตาอุเบกขาขึ้นได้ อยากเกิดอะไรอยากให้เกิดอะไรได้ตามใจปรารถนา เลือกเอาได้ เลือกทำเลือกพูดเลือกคิด ต้องการสุขได้ต้องการทุกข์ได้ ถือว่ากฎแห่งกรรมมันทำเอาได้ นั่งอยู่เฉยๆยังทำเอาได้ เห็นไหมล่ะสุขได้ทุกข์ได้ จะว่าฝึกให้มันฉลาดให้มันชำนาญจิตที่ฝึกดีแล้วนำแต่สุขมาให้ จิตที่ฝึกดีแล้วนำแต่ความสุขมาให้ เพราะมันฉลาด ว่าคิดอย่างไรถึงจะเกิดความสุข มันฉลาดคิด มันก็สุขได้ตลอดจิตดีแต่ฉลาดคิดฉลาดพูดฉลาดทำจิต จิตฉลาด พูดยังไงจะนำมาซึ่งความสุข สงบร่มเย็นเป็นสุขคิดยังไงจะสงบร่มเย็นเป็นสุข ทำอย่างไรจะสงบร่มเย็นเป็นสุข ทำแทนกันก็ไม่ได้พูดแทนกันก็ไม่ได้คิดแทนกันก็ไม่ได้ โดยเฉพาะคิดแทนกันมันไม่ได้เลยพูดแทนอาจจะพูดได้เขาให้ เขาให้พูดอย่างนี้ก็มาพูดแทน แต่มันก็ยังไม่ใช่คำพูดของคนนั้นอยู่ดี ทำแทนก็ได้แต่ก็มันก็ยังไม่ใช่คนนั้นทำอยู่ดี แต่ว่าคิดแทนกันคิดไม่ได้ เนี่ยจะสำคัญการทำชั่วทางกายทางวาจาทำดีทางกายทางวาจาก็มีอยู่แต่มันก็มีน้อย แต่ทางจิตนี่นะถ้าฉลาดแล้วทำดีก็ได้ตลอดทุกเวลาทุกนาที ทุกวินาทีทำชั่วก็ได้ตลอด ทุกเวลาทุกนาทีทุกวินาทีทำได้ทั้งดีทำได้ทั้งชั่ว ทำทางจิต หรือมโนกรรมเนี่ยมันสร้างได้ตลอด กายกรรมวจีกรรม ถ้านอนหลับแล้วก็จบนอนลงแล้วก็จบ แต่มโนกรรมนะนอนอยู่มันก็คิดเป็น ให้มันรักให้มันโกรธเกลียดกลัวได้บทให้มันเกิดปราโมทย์ปีติสุขเอกัคคตาอุเบกขานอกจากหลับ ถ้ายังตื่นอยู่มันทำได้ตลอดเลยทางจิตนั่นนะ จะอยู่ตรงไหนจะขังไว้ก็ทำไม่ได้ ทำชั่วได้ทางจิต ทำดีได้ทางจิตถึงขังก็ไม่อยู่ทำดีก็ได้ทางจิตทำชั่วก็ได้ทางจิต สุขก็ได้ทางจิตทุกข์ก็ได้ขังไว้ก็สุขก็ทุกข์ผูกไว้ก็สุขทุกข์ ได้ เดี๋ยว จะทำยังไงไว้มันก็สุขได้ทุกข์ได้ทางนั้น ทางจิตนี่